สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่า เป็นข้อมูลที่มีความรู้อยู่เหมือนกัน เพราะว่า จริงๆแล้ว หน่วยของการวัดเหล็กเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย แต่ว่าบางคนเนี่ย ไม่ชินไม่คุ้น วันนี้เลยจะมาคุยกัน เพราะว่า มีลูกน้อง <laughs> คือแบบแบบจบวิศวะใหม่เลยอะไรเงี้ย พอพอไปเจอภาษาช่างเนี่ยสตันไปแป๊บหนึ่ง นะคะเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้จักหน่วยที่ที่ผู้รับเหมาเวลาเขาพูดกันเขาพูดกันประมาณหนึ่งใช่ไหมคะเขาก็จะไม่รู้จักดังนั้นเนี่ย เลยเอ้ยเอามาคุยดีกว่าเอามาทำเป็นคลิปสั้นๆแบบสนุกสนุกให้คุยดีกว่านะคะว่าสมมุติถ้าไปเจอคำศัพท์เนี้ยให้รู้ว่ามันประมาณไหน อ่ะโอเคมาดูกันเลยนะคะก็คือ เคยได้ยินช่างเขาพูดเหล็กเป็นหุนใช่ไหม เอาสองหุนสามหุนหนึ่งหุน คุณอาจจะแบบเฮ้ย แล้วหุนมันคือหน่วยไหนอะถูกไหมเพราะว่า เพราะว่าลูกน้องปุ๊กก็เป็นนะ คือมันไม่ได้ใช้ไงไม่ได้บางทีเขาอาจจะเคยได้ยินเขาอาจจะเคยรู้แต่ว่าเขาจะใช้แบบหกมิลเก้ามิลสิบสองมิลแต่พอบอกช่างบอกเอาเหล็กมาหกเอาเหล็กมา สามหุนสองหุนเฮ้ยงงเว้ย มันหน่วยไหนวะเนี่ยถามก็ไม่กล้าถามกลัวแบบว่าจะดูแบบ เฮ้ยไม่รู้หรออะไรอย่างนี้ใช่ปะ ก็เลยจะมาทำคลิปสั้นๆสนุกๆให้ดูโอเคมาดูกันก่อนนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้ เอารูปไหนก่อนดีเอารูปนี้ก่อนเนาะ เขาบอกว่านะคะเขาบอกว่า เอ่อ หนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะคะหนึ่งนิ้วไม้บรรทัด นะเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน นะคะแล้วก็ เดี๋ยวดีจะมีรูปรูปนี้ให้ดูด้วยนะคะโอเคนะคะ รูปนี้ก่อน โอเคค่ะ เขาบอกว่าหนึ่งนิ้วไม้บรรทัด จะยาวเท่ากับยี่สิบห้ามิลหรือ สองจุดห้า แต่ที่ถูกต้องสำหรับวิศวกรใช้คือ สองจุดห้าสี่ ถ้าใครเคยดูคลิประเบียงขาวรับสร้างบ้านตอนที่ ที่สอนการซื้อกระเบื้อง ที่ไทยวัสดุหรือโฮมโปรก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นหลักนิ้วมา แล้วเวลาเอ่อ พี่บอกว่าให้ทำเป็นเซน พี่จะคูณถูกไหม พี่จะให้คูณ สองจุดห้าสี่ เพราะหนึ่งนิ้วเนี่ย มันเท่ากับ สองจุด ห้าสี่ เซน หรือคุณจะบอก สองจุดห้า ตามนี้ก็ได้แต่เวลาพี่ทำอ่ะพี่จะทำ สองจุดห้าสี่ เลยเพราะว่าพอ พอเป็นวิศวะเนี่ยเขาจะคูณด้วย สองจุดห้าสี่ คือจะเป็นตัวเลขเป๊ะมันก็จะไม่ error นะคะโอเค นี้เขาบอกคือ สองจุดห้าสี่ ใช่ไหม หนึ่งนิ้วแบ่งเป็นแปดช่องเรียกว่าแปดหุน หนึ่งนิ้วเรียกเอ่อแบ่งเป็นแปดช่องเรียกว่าแปดหุนถ้าหนึ่งหุน มันก็คือยี่สิบห้าหารแปด หนึ่งหุนนะคะ จะเท่ากับ สามจุดหนึ่งสาม มิลลิเมตร ทีนี้มาดูรูป ดูรูป นะคะ ทีนี้มาดูรูปนี้ อ่า เอาเส้นบางๆหน่อยโอเคนี้ เขาบอกว่าในหนึ่งนิ้วเนี่ยมันคือแปดหุนมันจะมีช่องเล็กๆแบ่งอยู่ แบ่งอยู่เออ แปด แปดช่องย่อยอ่ะลองดูนะคะ หนึ่ง เนาะดูไปตามกันนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี้ยหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเท่ากับแปด หุน เท่ากับแปดหุนนะคะ แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ หนึ่งหุน จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งหุนนะหนึ่งหุนกลับไปที่ภาพเมื่อกี้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสาม มิลลิเมตรอ่าทีนี้เขาเลยบอกว่าบอกว่าอย่างนี้ ดังนั้นเหล็กสองหุน จะเท่ากับหกมิล ถ้าช่างบอกว่าไปซื้อเหล็กสองหุนมาก็คือเหล็กอะไรคะ หกมิลนะคะ ถ้าช่างบอกว่าเหล็กสามหุนเท่ากับเก้ามิลไปซื้อเหล็กสามหุนมาคืออะไรคะเก้ามิลนะคะ สี่หุน เป็นสิบสองมิลนะคะ แล้วก็ห้าหุนเป็นสิบหกมิลเหล็กหกหุนเป็นยี่สิบมิล แน่ นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ คือเป็นตัวบอกมิลลิเมตรเวลาคุณจะไปทำเอ่อ หน่วยหรือว่าคุณจะไปแปลงหน่วยภาษาช่างจะได้รู้ว่าอ๋อมันประมาณนี้นะคะ เหล็กสามหุนก็คือเก้ามิลวิธีก็คือสามคูณ สามจุดหนึ่งสาม มิล เวลาคุณคูณนะคะ สามคูณ สามจุดหนึ่งส เก้า มิล ถูกไหม คุณก็เอาหุนคูณด้วย สามจุดหนึ่งสาม สี่ คูณ สามจุดหนึ่งสาม ก็คือ สิบสอง ห้า คูณ สามจุดหนึ่งสาม ก็คือ สิบห้าจุดหก ก็คือ สิบหก มิล โอเค ทีนี้คุณมาดูอันนี้ ภาพเมื่อกี้นี้ อืม เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ หนึ่ง นิ้ว เห็นไหม หนึ่ง นิ้ว ตรงนี้คือ หนึ่ง นิ้ว เปลี่ยนสี หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้ว มีแปดหุน อันนี้ครึ่งนิ้ว หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสิบหก ทีนี้ถ้าเขาบอกว่าเหล็กสองหุน สองหุนเนี่ย ก็คือตรงนี้ช่องนี้ เดี๋ยวสีเหลืองเลย ก็คือสองช่องนี้ สองหุน ก็คือสองคูณสามจุดหนึ่งสามเท่ากับหก ถูกไหม เห็นไหมคะ สามจุดหนึ่งสาม มิล ถูกไหม สองคูณสามจุดหนึ่งสาม มิล ก็คือหก ก็คือเหล็กหกมิล นะคะ อืม ก็คือเหล็กหกมิล เพราะฉะนั้นมันก็คือสองช่องนี้ และนะคะ และ ถ้าดู ดูนะ เป็นเซนนะคะ อันเนี้ย เดี๋ยวนะ เขียนให้ตรงก่อน อันนี้คือห้ามิลใช่ไหม อันนี้ก็คือสิบมิล หกหุนเนี่ยมันจะมาตกหกมิล พอดี ถ้าคุณเอาไปเทียบสเกลนี้ดู เพราะฉะนั้นง่ายๆ เวลาพูดกันเป็นหุน เอาเหล็กหก เอาเหล็กสองหุน สามหุน สี่หุน คุณคูณด้วย สามจุดหนึ่งสาม เข้าไป ปั๊บ ออกมาเป็นมิล พอเป็นมิลคุณก็รู้แล้ว อ๋อ เหล็กหกมิล เก้ามิล สิบสองมิล โอเคไหมคะ ถ้าใครจำ จำรูปนี้ไม่ได้ก็เอาไปคูณ สามจุดหนึ่งสาม เอา ง่ายมากๆ โอเค อันนี้เป็นคลิปแบบสั้นๆเลยนะคะ เพื่อให้แบบว่าพอเก็ตกันว่าเวลาแปลงหน่วยแล้วเป็นยังไงจะได้คุยกันกับภาษาช่างถูก เพราะช่างเขาจะพูดอย่างนี้แหละ หกโมงหกมิลนู่นนี่นั่นนะคะ โอเค สำหรับนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ ใครสงสัยหรือว่าจะให้พี่แนบไฟล์ตัวนี้ให้ก็ได้ ทักเข้ามาได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ